สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง สวัสดีท่านผู้ชมช่องคำสอนบูรพาจารย์ทุกท่านนะครับ ในวันนี้กระผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับเมตตาธรรมขององค์หลวงพ่อจ้อยจันทสุวัณโณ ที่มีต่อศิษยาสานุศิษย์และผู้ที่ศรัทธาขององค์หลวงพ่อท่าน ซึ่งเรื่องที่จะนำมาเล่าในครั้งนี้นำมาจากหนังสืออนุสรณ์พิธีพระราชทานดินบรรจุศพเป็นกรณีพิเศษ หลวงพ่อจ้อยจันทสุวัณโณ ซึ่งมีผู้รวบรวมและบันทึกไว้หลายท่าน และเรื่องที่จะนำมาเล่าในวันนี้ถูกบันทึกโดยนางบุญรักษาอ้น ซึ่งเป็นหลานสะใภ้ของหลวงปู่ครับ ซึ่งเรื่องก็มีอยู่ว่า นางบุญรักษา อ้น เป็นหลานสะใภ้ของหลวงปู่ ป่วยเป็นโรคมะเร็งในเม็ดเลือด จะไปหาหมอก็ไม่มีเงิน จึงไปขอเงินหลวงปู่เพื่อจะไปหาหมอ หลวงปู่ถามว่าเป็นโรคอะไร จึงบอกว่าเป็นโรคมะเร็งในเม็ดเลือด แล้วหลวงปู่บอกว่าไม่ต้องไปหาหมอ ให้มาอาบน้ำมนต์เก้าวัน แล้วกินข้าวก้นบาตรเก้าวัน ท่านเอาข้าวสุกที่ท่านฉันเหลือผสมกับข้าวและขนมรวมกัน แล้วคนเข้าด้วยกันให้กับนางบุญรักษากินอยู่เก้าวัน หลังจากนั้นนางบุญรักษาก็ไปตรวจเลือดตามที่หมอนัด พบว่าโรคที่นางบุญรักษาเป็นอยู่หายไป กลับเป็นปกติดีอย่างไม่น่าเชื่อ แต่แปลกอยู่อย่างหนึ่ง ตอนแรกที่ไปตรวจเลือดของนางบุญรักษานั้น เลือดเป็นเลือดกรุ๊ปโอ แต่พออาบน้ำมนต์และกินข้าวก้นบาตรของหลวงปู่แล้ว เลือดของนางบุญรักษาเปลี่ยนเป็นกรุ๊ป เอ บี ซึ่งเป็นเลือดกรุ๊ปเดียวกันกับหลวงปู่ และเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากๆ แต่จริง และนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ถูกบันทึกไว้ในหนังสือพิธีพระราชทานดินบรรจุศพเป็นกรณีพิเศษ หลวงพ่อจ้อยจันทสุวัณโณ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามช่องคำสอนบูรพาจารย์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ